คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม พยายามแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ได้รับคำชม แต่ก็รู้สึกว่าเราแค่โชคดีหรือเปล่า หรือบางทีแค่เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จใจคุณก็หดลง โดยไม่มีเหตุผล แล้วคุณก็เริ่มตั้งคำถามว่า หรือเราจะไม่เก่งพอจริง ๆ แต่คุณรู้ไหม คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคน ก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน อย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดว่า ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลอกคนทั้งโลกอยู่ ทั้งที่เขาคือหนึ่งในอัจฉริยะที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่แหละสิ่งที่เรียกว่า imposter syndrome ความรู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอ เรายังไม่คู่ควร ทั้งที่ในความจริงเราทำได้ดีแล้ว แล้วทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ล่ะ มันไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะสมองของเราถูกออกแบบมาแบบนั้นต่างหาก เหตุผลแรกเลยคือ สมองของเราจำเรื่องแย่ได้ดีกว่าเรื่องดี เพราะในอดีตมันช่วยให้เราอยู่รอดจำได้ว่าเคยพลาดตรงไหน เคยเจ็บเพราะอะไร เพื่อจะได้ไม่ทำผิดซ้ำ แต่ในยุคนี้แค่พลาดนิดเดียว สมองก็หยิบมันมาเล่นซ้ำเป็นร้อยรอบทำให้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ ทั้งที่ความจริง เราทำได้ดีตั้งเยอะ อีกอย่างคือเราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น โดยไม่รู้ตัว เราเห็นแต่ด้านดีของคนอื่น บนโซเชียล แต่กับตัวเอง เรารู้ทุกข้อเสีย ทั้งความกลัว ความไม่มั่นใจ ความพลาดที่ไม่มีใครเห็น พอเปรียบเทียบกันแบบนั้น ยังไง เราก็รู้สึกว่าสู้เขาไม่ได้อยู่ดี และอีกอย่างหนึ่ง ที่หลายคนไม่รู้คือ คนที่รู้เยอะมักจะไม่มั่นใจในตัวเอง มันคือสิ่งที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect ยิ่งเราเก่งมากเท่าไหร่ เรายิ่งเห็นว่าตัวเองยังรู้น้อยแค่ไหน เรารู้ช่องโหว่ของตัวเองมากกว่าคนอื่น แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่พอ ยังไม่คู่ควร แล้วเราจะรับมือกับความรู้สึกนี้ยังไง อย่างแรกเลยนะ คือหยุดรอคำยืนยันจากคนอื่น คุณต้องเป็นคนแรกที่ให้คุณค่ากับตัวเอง ลองเริ่มจากแค่เขียน 3 อย่างที่คุณทำได้ดีวันนี้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่ตื่นตรงเวลาทำงานที่ตั้งใจไว้ หรือใจเย็นกับเรื่องที่ปกติจะโกรธก็พอ อย่างที่ 2 คือเปลี่ยนจากเปรียบเทียบเป็นเรียนรู้ ถ้าเห็นคนเก่งกว่า อย่าคิดว่าเราสู้เขาไม่ได้ แต่ลองถามตัวเองว่าเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เปลี่ยนความรู้สึกด้อย ให้กลายเป็นแรงผลักแทน และอย่างสุดท้าย เก็บความสำเร็จของตัวเองเอาไว้ ลองเขียนสิ่งที่เราเคยทำได้ไว้ในสมุดสักเล่ม ไม่ต้องเขียนทุกวัน แต่เขียนทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ แล้วค่อยกลับไปเปิดดูว่าคุณเคยผ่านอะไรมาบ้าง และคุณไม่ได้แย่อย่างที่คุณกำลังคิดเลย ความรู้สึกว่าไม่ดีพอ ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ มันแปลว่าคุณกำลังเติบโต และเริ่มเห็นว่าตัวเองยังพัฒนาได้อีก แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกว่าไม่ดีพอบ้างไหม ลองพิมพ์แค่คำว่าเคยก็พอ บางที คุณอาจจะเจอคนที่รู้สึกแบบเดียวกับคุณมากกว่าที่คิดก็ได้